มาแล้วครับกับลุงหมอRanDomเนาะกับคำถามที่ว่า คุณจะถูกหวยในงวด 1/8 นะครับ จากไหน แล้วเลขอะไรเป็นจุดเด่นมา เรามาเริ่มกันเลย โดยคลิปนี้ใครที่เห็นคลิปนี้ก็อาจจะถูกนะครับหรือแม่นอยู่ที่ประมาณ 6-70% แล้วเรามาลองดูกันว่าราศีใดและวันเกิดใดจะแม่นมากกว่าเดิมหรือเราจะเจาะจง เราจะทำการทอยลูกเต๋านะจ๊ะ วันที่ 5 ราศี ธนู แล้วก็ วันที่ 9 เลข 9และราศี กรกฎเป็นพิเศษนะครับ มา ปึ๊บ มา ชึบ หนึ่งดาบ ราชินีถ้วย นะครับ The Hierophant แล้วก็ ราชินีดาบนะจ๊ะ ได้จากไหนล่ะ ได้จากเลขที่ตัวเองเฝ้าไว้ เคยซื้อ เคยเฝ้า นะครับ และเลขของอายุตัวเองนะ โดยจะเน้นไปที่คนที่ ฝัน นะครับ ฝันเห็นตัวเองบ้าง ฝันเหมือนตัวเองยกตกทุกข์ได้ยากบ้าง ฝันเห็นตัวเองเจอภัยต่างๆบ้าง นะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้วันที่ 1 เดือน 8 สิ ถูกหวยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย see you again.